ครอบครัวเราจะมีเอ่อ
ไม่ใจเย็นๆสิมาตรงนี้มา
เป็น
หายใจเข้าลึกๆ
จะนินทาอะไรออกนอกกล้องพ่ออาย
หนูไม่ได้จะนินทา
ก็จริงๆต้องเป็นเรื่องนึงที่เป็นห่วงพอสมควรเรื่องพัฒนาการทางฐานกายนะคะเพราะว่าสระว่ายน้ำก็ปิดแล้วก็โรงเรียนก็ไม่ได้ไปแล้วก็อย่างแต่ทุกเย็นเนี่ยส่วนใหญ่เราก็พยายามให้เขาออกไปกระโดดเชือกหรือว่าปั่นจักรยานหรือว่าเล่นวิ่งเล่นกันที่หน้าบ้าน
จะนั่งดีๆนั่งดีๆก่อน ชื่นใจ แต่พ่อแม่น่าจะได้พัฒนาการเยอะเพราะว่าต้องวิ่งตามพวกนี้ทั้งวัน
แน่จริงก็ได้มาสิ
จะต้องการให้ขุนเขาทำอะไรเนี่ยเราก็จะบอกให้ชื่นใจทำให้ดูหรือว่าให้ชื่นใจสอนพอชื่นใจทำแล้วเขามองชื่นใจเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเขาก็จะทำได้
แล้วแล้ว
เลี้ยงอยู่ด้วยกันตลอดและทุกคืนเราก็จะอ่านนิทานให้ชื่นใจฟังก็เลยคิดว่าเขาก็จะเห็น
รู้เลยพอ เขาอยู่ในท้อง
ตั้งแต่อยู่ในท้องใช่ไหมคะอืม
เขาก็เห็นไงอ๋อเจเจชอบอ่านหนังสือเรื่องนี้อ๋อ
ใช่แล้วก็
บ้านนี้ชอบอ่านหนังสือสนะ
แต่เขาก็จะมีเล่มโปรดคือเขาก็จะไม่ได้อ่านหรือฟังทุกเล่มจะไม่เหมือนชื่นใจคือชื่นใจตอนเด็กๆเนี่ยคืออ่านเล่มไหนเขาก็จะชอบหมดแต่ว่าขุนเขาเนี่ยเขาก็จะมีเล่มที่เขาโปรดเนี่ยเริ่มจากหนึ่งเล่มสองเล่มแล้วก็เขาค่อยๆเพิ่มขึ้นแต่ว่าไม่ใช่ทุกเล่มที่แบบเปิดอ่านแล้วจะชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าเล่มไหนที่ชอบเนี่ยก็คือจะ ชอบมาก
ก็คือจริงๆวางหนังสือไว้ทั่วบ้านอ่ะคือจริงๆการซึมซับมันไม่ใช่การที่ให้อ่านหรืออ่านให้ฟังแล้วเพื่อที่ให้เขาได้อะไรอะไรอย่างงี้มันไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นเหมือนเราใช้เวลา กับเรื่องนี้ไปด้วยกันเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะ ติดเรื่องนี้เองซึมซับเข้าไปเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึมซับอืม ค่ะ
กดปุ่มเดียวก็มี คือครอบครัวเราจะมีเอ่อ
ไม่ใจเย็นๆสิมาตรงนี้มา
เป็น
หายใจเข้าลึกๆ
จะนินทาอะไรออกนอกกล้องพ่ออาย
หนูไม่ได้จะนินทา
คือเราก็จะพยายามปรับภูมิทัศน์ในบ้านขยับนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนมุมในสภาวะที่เราทำได้ในพื้นที่จำกัดที่เรามีนะคะปรับเปลี่ยนหรือว่ามีกิจกรรมแต่ว่าอันนึงก็คือว่าเราก็พยายามจะทำ
คุยอะไร คุณถามฝากไปหาพ่อกับแม่หน่อยว่าคุยอะไรกัน
รูทีนชีวิตเนี่ย อันที่มันสามารถที่จะเซตให้เป็นเวลาได้เนี่ยเราก็จะทำแบบนั้น อันนึงเลยที่รู้สึกว่ามันเป็นรูทีนมากๆก็คือทำอาหารในแต่ละวันเนี่ยมันจะต้องทำแบบสามมื้อเลย ฉะนั้นมันก็จะต้องเหมือนวางแผนต่างๆอะไรเงี้ยว่ามื้อในแต่ละวันจะทำอะไร แล้วมื้อนี้ใครทำเตรียมอะไร ซึ่งมันเป็น การบริหารจัดการอีกแบบหนึ่งซึ่งก็ก็รู้สึกสนุกไปอีกแบบ
อะไร อะไรคะ
เราก็จะมีวันที่เหมือนกับเป็น free night แบบ movie night วันเสาร์ให้ชื่นใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมี
อืม
ใช่ทุกวันเสาร์ก็จะมีกิจกรรมที่เราเหมือนพยายามเสริมแทรกเข้ามาจาก routine ปกติค่ะ มันเหมือนเป็นไดอารี่วันข้างหน้ามันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องนี้แล้วอะแต่ว่าพอเราได้มากลับมาดูรูปหรือดูวิดีโอที่เราบันทึกไว้อะเราว่าทั้งตัวเราเองเอ่อเด็กๆหรือว่าคุณพ่อเนี่ยจะยังจำบรรยากาศหรือความรู้สึกโมเมนต์นั้นได้เมื่อเราได้ย้อนมันกลับมาดูในสิ่งที่เราบันทึกไว้ นอกจากฟังก์ชันที่ดีแล้วเนี่ยการที่เหมือนกับเราถือกล้องสักตัวเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็น เครื่องประดับอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะที่พอถือแล้วก็มันรู้สึกเหมาะมือรู้สึกทั้งสวยที่ตัว body แล้วก็ทั้งภาพถ่ายอย่างตัว Nikon ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่เราใช้แล้วให้ความรู้สึกเหมือนตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยคือตอนที่เรียน photo เพราะว่าเขาทำออกมาเป็นรุ่นที่วินเทจเหมือนกับย้อนรูปแบบเดียวกับตัว
อืมอืม คิดถึงเมื่อก่อนเลย
เอฟ เอ็ม ทู แต่ก่อนก็คือแบบนึกถึงตอนที่หัดใช้กล้องแล้วก็เรียน photo ต้องถ่ายภาพขาวดำอยู่เอาไปล้างในห้องแลบพวกนี้เลยค่ะ การที่เราต้องอยู่ด้วยกันแบบ เจ็ดวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยได้เห็น พัฒนาการหรือว่ามันเป็นช่วงที่ เราเรียกมันว่าร่วมสุขร่วมทุกข์เนอะคือมันไม่ใช่ทุกวันเนี่ยมันสวยงามไปซะทุกวันหรือว่ามีแต่เรื่องที่ดีทุกวันมันมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีแต่ว่าในความเป็นครอบครัวเนี่ยมันสามารถ ทำให้พาเราจับมือแล้วก็ผ่านมันไปด้วยกันได้